สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมมิสเตอร์นนท์แล้วก็คุณแม่นะครับ วันนี้ผมจะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแส
ตามเทรน
คือ ใช่ตามเทรนด์คุณมิลลิที่เขาไปอะไรนะกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีอ่ะคุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่เน็ตไอดอล
ใช่เนี่ยตอนที่เขาอะไรนะที่ไปแรปอ่ะคุณผู้ชมผมเห็นอยู่ผมดูข่าวบ่อย
ร้องเพลงไปกินข้าวเหนียวมะม่วงไป
ใช่ ซึ่งตอนนี้เขาแบบมีแต่คนกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยผมก็เลยแบบ
จะตกไม่ได้ตกไม่ได้
น้อยหน้าไม่ได้ไงใช่ พี่เกมก็ลงแล้วผมเห็นพี่เกมถ่ายแล้ว ผมก็เลยแบบ มาอยู่นี่ก็น้อยหน้าไม่ได้เหมือนกัน หาซื้อมาเหมือนกัน <laughs> มาคุณผู้ชม
น้ำกะทิ
มีน้ำกะทิด้วย
กะทิสดๆราดหน้า
ราดไหนมะม่วงเนาะ
เออนี่ไงข้างหน้านี่ ใช่ตรงมะม่วงเลย
โอ้โหคุณผู้ชม
มะม่วงน้ำดอกไม้นะหวานฉ่ำเลย
ใช่แล้ว โอ้ยพอแล้วกันอะไรมันอันนี้
พอแล้วพอแล้ว
มาคุณผู้ชมข้าวเหนียวมะม่วงครับวันนี้
มา
ตามกระแสสักหน่อยนึง
ทานไปด้วยกัน
ใช่แต่เขาก็กินกัน
หวานหวานฉ่ำ
2-3 วันแล้วนะเราเพิ่งมาถ่าย
ๆก็
<laughs> ไม่เป็นไรช้าหน่อยแต่ก็ตามอ่ะ
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมมาบักม่วงมาเลยผมอะชอบมาก
อืม หวานมากคุณผู้ชม
มันสดชื่นอ่ะ
ใช่อันนี้
น่าจะลืมแช่เย็น
อันนี้ก็อร่อยแช่เย็นนะมันสีไม่ค่อยสวยสวย
มันอร่อยอ่ะคือมันอร่อยถ้ามันแช่อ่ะ
ข้าวเหนียวแม่ก็ทำเอง
<laughs> นุ่น
ข้าวเหนียวมูนแม่ทำเองเนี่ย
กินยากหน่อยคุณผู้ชมไม่ได้ใส่ถาด ใส่ถ้วยมาเลยวันนี้ มา
ระวังมันไหลลงนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรจับอยู่
ไม่ใช่มะม่วง
แม่ไข่ไม่จะหล่น กินอันนี้ก่อนก็ได้นะ
ใช่
อันนี้มันจะงอมๆหน่อยคุณผู้ชม คือมันสุกอ่ะสุกจัดอ่ะ
อืม หวาน มะม่วงที่นี่คือหวานมาก แล้วเยอะด้วยนะ
เขาใหญ่ไง เขาปลูกกันที่ไหนมะม่วง
ในสวนแถวเขาใหญ่นี่แหละแถวกลางดงนะ
อากาศดีมากคุณผู้ชมอยู่เนี่ย
โอโซนเยอะ
ใช่
อืม
เห็นเขากินกันเยอะเหลือเกินมะม่วง อะไรนะ
ข้าวเหนียวมูนมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง ตามบ้างผมอะ
อืม
ซึ่งปกติผมก็เป็นคนที่ชอบกินมะม่วงอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่มะม่วงหวานนะ มะม่วงเปรี้ยว
ชอบกินของเปรี้ยว
กินกับแจ่วอะไรเงี้ย
<laughs>
นี่มันต้องกินอย่างงี้
กินอิ่มแทนข้าวเลย
ใช่ใช่ เราตักน้ำกะทิใส่ ไงล่ะ มาคุณผู้ชม มันออกมันๆนะแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบนะกะทิเนี่ย
มันหอม
บางคนเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันมันเกิน มาคุณผู้ชม
อิ่มเย็นๆเลยมั้งเนี่ย ข้าวเหนียวด้วย
หาของหวานๆมานั่งกินกับผม วันนี้แบบเบาท้องหน่อยคุณผู้ชม
กินเผ็ดมาหลายวันแล้ว
กินของเผ็ดมาหลายวันละ แซ่บๆเดือดๆทั้งนั้นเลยแต่ละวันนะ มา มะม่วงมั้ง
อืม ของหวานตอนบ่าย อืม มะม่วงแบบ
ชุ่มฉ่ำอ่ะ มันฉ่ำมาก
งอมมาก หวาน
มันงอมจนถึงขนาดที่แบบว่ามันเละคุณผู้ชม
<laughs> แต่ถ้าไม่งอมก็ไม่หวานนะ
ใช่มัน
มันจะเข้ากับข้าวเหนียวมูนเลยงอมหวาน
ไงไม่รู้ โอ้กลัวหล่นจังเลย โอ้ยโอ้ย
อืม
แบะเข้ากลับที่เดิมกลับที่เดิม จะกินงี้ง่ายกว่าทุกคน โอ้ยมาครับ ข้าวเหนียวบอกม่วง
ไม่ได้ทำสีข้าวเหนียว
ใช่
ถ้าเป็นสีม่วงสีเขียวสีใบเตย
เฮ้ยเห็นพี่เกม แกลงคลิป มีไอ้ข้าวเหนียวก่ำแล้วก็
<laughs> สองสีเหรอ
สีอะไรสักอย่างอีกสีนึงอะลืมละ <laughs> แต่เห็นแกกินน่าอร่อยมากคุณผู้ชม
มันจะมีดอกอัญชัน
อันชันอันชัน
กับใบเตย สีเขียวสีม่วง
แต่ผมเห็นพี่เกมเอาข้าวเหนียวก่ำมากินนะ
อืมอันนั้นไม่ต้องทำสีเลย
กินข้าวเหนียวก่ำ
มันแค่นึ่งแบบนี้ได้เลย หวาน
อร่อยมันกินง่ายกว่าเดิมหั่นเป็นเต๋าคุณผู้ชม
ชื่นใจ ชื่นใจ อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ
แต่ผมว่าจะให้อร่อยกว่านี้ต้องแช่เย็น สุดยอดบอกเลย
เย็นฟันเย็นหนัง
อร่อย <laughs> สบายท้องคุณผู้ชมบอกม่วง
อาหารของคนอ้วนนะ
ฮะใช่
อาหารของคนอ้วน กินแล้วอ้วน
คนไม่อ้วนก็กินได้
ได้
คืออาหารของคนอ้วนนี่คือเขากินแล้วเขาไม่ออกกำลังกาย
ใช่ไหม
แต่เรากินอ่ะเราออกกำลังกาย ใช่
น้องนอนในเผลอมากินข้าวเหนียวมะม่วงแอบมากิน
น้องหลับไปแล้วคุณผู้ชมต้องรีบกินหน่อยตอนนี้
เดินมาแล้วตัววุ่นวายเลยนะ ต้องรีบเลย
ร้องในเช้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
งอแงไม่สบายตัวอืดท้อง
โอ้ยไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเลยมันเหนียว
ยังว่าข้าวเหนียว
กินในมะม่วงก็ได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมา หวานมาก
ใช้มือก็ได้นะข้าวเหนียว <laughs> ไม่ได้เอาน้ำกะทิราด
มันย่างมันเย็นนะคุณผู้ชม
อืม
<laughs> กินมันงี้แหละ
<laughs> ง่ายดี
ล้างมือแล้วไม่เป็นไร
เออน้ำจิ้มแจ่วอ่ะไม่ใช่นะน้ำกะทิ
จิ้มกะทิ อร่อยไปอีก
กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดอ่ะ ตายให้กินหมดเนี่ย จุกแน่นอน
อืม
หวานจริงคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ย
หวานฉ่ำไม่เป็นไรมีเยอะ
<laughs> มันจะตกมันจะตกซื้อมากี่โลนะ
4-5 โล
ซื้อเยอะมากคุณผู้ชม เพราะมะม่วงราคามันตกเนาะ
ใช่
ราคาตกมากคุณผู้ชม
โลละ20 บาทเอง
ใช่แต่ผมว่าดีนะที่พี่เขาไปแบบไปโปรโมทบนเวทีอ่ะ
ของจะได้ขายดีไง
ใช่ของไทยจะได้ขายดี ผมเห็นอะไรนี่ไอ
คนไทยจะได้กินกัน
ประเทศ พวกประเทศนอกเขาไออะไรนะ search ข้าวเหนียวมะม่วงกันเต็มเลยนี่ Google อ่ะใช่
เหรอ
อาหารไทยคุณผู้ชม กินง่ายสบายท้อง
ยังจะมาตามเทรน อะไรดังก็จะกินอันนั้น
yes
<laughs> เหมือนอะไรนะลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินใช่
ใช่บุรีรัมย์เหรอ
พี่
ใช่ไหม
ใช่พี่ลิซ่า
ใช่ลิซ่า
ตอนนั้นก็กินไปแล้วกินกับพี่เกม
อร่อยไหม
อร่อย
แต่ถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็อร่อยนะลูกชิ้นอ่ะ
จะบอกเลยที่กินกับพี่เกมตอนนั้นน้ำจิ้มเขาพี่เกมสั่งมาเลย
เหรอ
ใช่จากร้านนั่นเลย อร่อยมากมันข้นอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ โอ้กะทิราด ข้าวอาจจะไม่หมดนะคุณผู้ชม <laughs> อิ่มจริง <laughs> กินแต่มะม่วงเลยเนี่ย
อืมกับข้าวเยอะมากอะเป็นกิโลอ่ะ กินหมดก็เออเฮ้
กินหมดก็เก่ง
นอนไม่ได้อ่ะ
กินหมดก็เก่งอ่ะ
ข้าวเหนียวไม่ค่อยเท่าไหร่นะแม่ ชอบมะม่วงหวาน
ใช่แล้ว
เมื่อวานไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวกินแต่ข้าวสวย
โอ้
น้ำกะทิ
โช
มันน้ำกะทิงาน
ตอนใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมมา
เต็มปากเต็มคำ อืม
มันหวานมันหอม มันกะทิ
มะม่วงก็หวาน
ใช่สุดจริง
มันไม่งอมจนเกินไปนะเนี่ยแม่ว่า
แล้วข้าวเหนียวเหนียวไปหน่อย
พอดีแต่ว่าข้าวเหนียวมาก ใส่น้ำกะทิมันไม่ถึงนะ
ใช่ไม่เห็นจิ๊บมะม่วงมันดู มะม่วงเหรอซีกเดียวคุณผู้ชม
อ่าแบ่งกัน คนละครึ่ง
หมดนี่ก็พอแล้ว ไม่รู้คนละครึ่งอ่ะ <laughs> ตักเอาก็ ตักเอาเลย
<laughs>
กินง่ายคุณผู้ชมอันนี้ สบายท้องหน่อย อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะขอโทษ <laughs> มันกินยาก ข้าวเหนียวสักหน่อยเดี๋ยวน้อยใจ มันมาก อิ่ม
จุกเลย อื
ดีดีดีอร่อย
ม
อย่างไร ไม่แน่นะคุณผู้ชมวันหน้าส้มตำอาจจะเป็นแบบอาหารที่ดังที่สุดในโลกก็เลยเนาะ
ฮิตติดเทรนเหรอ
ใช่ แล้วส้มตำคนไทยเนี่ยอร่อยด้วย
พาปายาป๊อกป๊อก
โชคดีแค่ไหนแล้วได้เกิดเป็นคนไทยเนี่ยได้กินส้มตำกับปลาร้าเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นอาหารที่อร่อยนะปลาร้าขาดไม่ได้
ตอนเด็กผมเนี่ยนะปลา
โปรตีน
ร้ากับบักนาว บีบใส่แล้วก็ฉีกตอนกินกับข้าวเหนียวสุดยอดบอกเลย
ใส่กระเทียมด้วยนะกระเทียมกับหอมแดง
อร่อยมาก
ตาชอบพาแม่กิน
ใช่ผมก็กินเหมือนกันยายเอาให้กินผมกินบ่อยอยู่
<laughs> อร่อย
พอแล้วคุณผู้ชม
อิ่มแล้วจุกมากเลย
จุก มะม่วงกี่ลูกกันนะคนละ 2-3 ลูก
ใช่ ประมาณโลครึ่ง
โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุกมากคุณผู้ชมมะม่วงก็เกือบหมดเลยนิดเดียวไปละ